สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมลงแนวทางลาวพัฒนาให้นะ งวดวันที่ 28 มีนา 2568 ปิดท้ายอาทิตย์นี้นะครับ ว่าตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี้จะเป็นยังไง งวดนี้จะผ่านไม่ผ่าน อันนี้คือตัวเลขที่ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ งวดนี้ วันศุกร์นี้ผมให้ 9 กับ 7 ตัวเด่น ชุดเน้นจะมีอยู่ 3 ชุดนะครับ ชุดรองมีอยู่ 4 ชุด แล้วก็ชุดกันมีอยู่ 3 ชุด 3 ตัวก็จะมีอยู่ 3 ชุด เด่น 9 กับ 7 งวดนี้ลุ้นที่เลข 9 จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาตามสูตรที่มันชนมันก็จะเป็นเลข 7 นะครับ แต่ว่า พรุ่งนี้ 28 เนี่ยเป็นวันพระ วันพระมีโอกาสที่จะมาไม่ 8 ก็ 9 ไม่ 9 ก็ 7 ผมก็เลยลุ้นว่า น่าจะเป็น เลข 9 นะครับ ถ้าวันพระนี่ 9 น่าจะมาได้นะ ก็ลุ้นกันเพราะว่าเป็นพระใหญ่ด้วยนะครับ อย่างวันศุกร์ที่แล้วนะ ก็มานะครับ 7 8 9 นี่มาครบเลยนะ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ย ศุกร์ที่แล้วนี่8ค่ำนะครับ เพราะว่าผมเคยบอกอยู่ประจำว่าถ้าเป็นวันพระเนี่ยมีโอกาสมา แต่ก็ไม่ทุกงวดนะครับนะ ไม่ทุกงวดนะ <laughs> แม้ก็ดักเล่นเฉพาะวันพระก็พอละ <laughs> สูตรงวดที่แล้วนั้นวันพุธนะครับคุณผู้ชมมันเข้าแค่สูตรเดียวผมมี2สูตร ก็คือสูตรที่มันต่อเนื่องจาก วันจันทร์เนี่ยสูตรมาวันพุธแล้วมันไม่เข้านะครับ สูตรวันจันทร์ที่มันเข้าแล้ววันพุธไม่เข้า ซึ่งก็มีแค่สูตรนี้ ที่ลงให้วันพุธ แต่ว่า ผมไปตัดทิ้งนะก็คือตัด62กับ66ทิ้งนะครับแล้วก็64ผมเอาไปแค่42 44แล้วก็46ซึ่งตัวตัดมันก็มาถึงจะมาตัวกลับแต่ว่าสูตรมันก็ยังเดินนะครับนะ อันนี้คือสูตรที่ลงให้วันพุธในงวดแรก แล้วก็เลขวิ่งก็ไม่ผ่านให้นะครับงวดที่แล้ว แต่เลขเด่นที่ผมเทียบให้ดูนะครับก็ไม่หลุดนะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูอีกนะครับส่วนงวดนี้สูตรนี้ งวดนี้สูตรนี้ก็จะเป็น3กับ5จับคู่กับ579นะครับจะเป็น35 37 39 55 57 59อันนี้คือสูตรชุดแรก เพราะว่าผมมี2สูตรเหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักแสนหลักร้อย3ครั้งบวก2คือสูตร2ตัว ใช้หลักแสนหลักหมื่น2ครั้งคือสูตร3ตัวนะครับ ซึ่งใครจะตามชุดนี้เลยก็ตามได้เลยนะ แต่ว่างวดที่แล้วนั้นเข้าตัวกลับมันเป็นสูตรเลขเด่นนะครับมันไม่ใช่สูตรปักหลัก แล้วก็สูตรที่2เดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแป๊บเดียว ไม่งั้นลืมแล้วก็ติดแดงอีก ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทใครยังไม่เข้ากลุ่มไลน์นะก็ไปที่แอปไลน์แล้วก็พิมพ์ @v995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับส่งแนวทางไม่ว่าจะเป็นไทยลาว ก็ไปที่กลุ่มนี้ด้วยนะครับผมส่งแนวทางไปที่กลุ่มนี้ด้วย @v995 นะครับฟรีนะคุณผู้ชมนะครับไม่มีการคิดเงินปลอดภัย100% นะครับ แล้วทีนี้มาดูอีกสูตรหนึ่ง ก็คือสูตรชุดนี้นะครับผมลงให้งวดนี้งวดแรก135จับคู่กับ78จะเป็น17 18 37 38 57และ58นะครับ สูตรนี้จะเดินอยู่ประมาณ6งวดงวดแรกก็คือออก77งวดที่2ออก80ได้08งวดออก64นะครับเข้าที่บน72 27ออก72เข้าที่ล่างแล้วก็84เข้าที่ล่าง งวดที่แล้ว6 16 26ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็งวดนี้6ชุด และใน6ชุดนี้คุณผู้ชมมันมีอยู่2ชุดที่มันชนกันกับสูตรหลักสูตรของงวดที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ชนที่37กับ57นอกนั้นก็ไม่ชนนะ งวดที่แล้วก็ชะล่าใจนะครับนะ ไปมั่นใจ4เกินไปนะ ก็เลยตัดออกเลย66กับ62กับ66เนี่ยตัดทิ้งไปเลย วันนี้เอาไปทุกตัวนะครับนะก็ มีตัวเน้นที่มันชนกันนี่แหละ ส่วนวิธีคำนวณของสูตรก็ตามนี้เลยนะครับนะ ทีนี้มาดูสูตรเลขเด่นผมจะให้ดูสูตรเลขเด่น2ตัวนะครับที่ผมจับเทียบให้คุณผู้ชมดูในงวดที่แล้วนะ แต่ว่างวดนี้ผมเอามาแค่4สูตรนะครับ งวดที่แล้วผมชนให้ดู6สูตร ซึ่งก็ไม่หลุดเลยนะเพียงแต่ว่าตัวที่มันชนแล้วมันเด่นนะ มันไม่มาให้นะ อันนี้คือผมคัดมาแค่4สูตรงวดนี้ แล้วก็มีสูตรที่ผมจับคู่ เป็นสูตรใหม่สูตรหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีคำนวณก่อนนะครับ สูตรแรกนี้ใช้หลักหน่วยบนบวก9นะ สูตรที่2นี้ใช้หลักแสนหลักหมื่น2ครั้งแล้วก็บวก2จะเป็น7กับ9แล้วก็สูตรที่3ใช้หลักแสนหลักร้อย3ครั้ง บวก2แล้วก็สูตรที่4ใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบบวก9นะครับ ถ้า4สูตรงวดที่แล้วจะเห็นว่ามันชนที่เลข4หมดเลยนะ ทั้ง4สูตรแต่ว่าก็ไม่หลุดนะครับไม่หลุดสักสูตรนะอันนี้2อันนี้6อันนี้6อันนี้2แต่ถ้าเป็นงวดเนี้ย มันจะมี9 7 5ซึ่งมันชนเท่าๆกันนะ2สูตร ชน2ตัวทั้ง4สูตรนะครับนะ5 7 9เนี่ย มันมีสูตรนี้ถ้าเอาสูตรนี้มาเทียบอีกนะ อันนี้เป็นสูตรที่กำลังเดิน ผมทำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วล่ะเพียงแต่ว่าผมว่ามันเดินยังไม่เยอะไง ถ้าเอาสูตรนี้ด้วยมันก็จะเป็น7ที่เด่นที่สุดนะ มันจะมีอยู่3สูตร1 2 3ส่วน9มี1 2 5มี1 2แต่ว่า ผมจะลุ้นที่เลข9นะ ลองลุ้นวันพระดูว่า9จะมาอีกไหมนะ <laughs> แต่ถ้าใครจะเอา2สูตรนี้ไปจับคู่ก็ได้นะ ซึ่งผมดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ เข้ามาอยู่4งวดนะครับ2สูตรนี้นะ งวดที่แล้วก็ 62 62ออก26อันนี้84เข้าล่างนะครับ อันนี้27ออก72อันนี้64ส่วนงวดที่ออก5480เนี่ยชนที่เลข4นะครับแล้วก็งวดออก1177เนี่ยจะไปคนละทางกันอันนี้เป็น1อันนี้เป็น7แต่ถ้ามองแค่4งวดนะ64 72 84แล้วก็26เนี่ย วันนี้จะเป็น35กับ57ก็ลองจับดูนะมี4ชุดเองนะ ถ้าใครชอบชุดนี้นะครับ โอเคคุณผู้ชมก็คงประมาณนี้นะครับกับแนวทางลาวพัฒนาถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม